อ่านะคะ นี่เราเริ่มจากครัวซองนะคะครัวซอง ขนมปังนะคะ ต่างๆ มีพายด้วยนี้ น่าจะเป็นพายแอปเปิลนะคะ โอ้โห บอกชื่อไม่ถูกเลย แล้วก็อันนี้เป็นชีสที่หลายๆคนบอกหรือเปล่าคะนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มให้ตรงนี้นะคะ อืม น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงก็ทุกคนก็ลองมาทานแล้วก็ชิมกันได้นะคะชีสหนึ่งชีสเน่านะบลูชีสต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นแยมต่างๆนะคะ thank you อ่านี่ก็เป็นแฮมนะคะเขาก็บอกให้ชิมแฮมเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ลองดูได้เลยนะคะ โอเคนี่ให้ทายนะคะก็จะเข้าใจว่าข้าวสวย แต่แต่ไม่ใช่นะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของไข่นะคะ ไข่ต้มไข่ตุ๋นนะคะ ก็ทานได้เลยเนอะอันนี้เป็นขนมปังนะคะ ปิ้ง เรามาวางนี้แล้วก็ปิ้งนะคะ โอเค นี่ก็เป็นของกาแฟนะคะ กาแฟน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผลไม้น่าจะเป็นผลไม้ดองของเขานะคะ